ก็อยากอายอยู่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> อยากอายอยู่แต่ก็ยอมรับความจริงเนาะค่ะเนาะ <laughs> มะเขือ แซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันเด้อจ้า ตำซั่วจ้ะตำข้าวปุ้นจ้าวันนี้ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นแซ่บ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  แซ่บคักแซ่บแน่ มีแคบหมูด้วยจ้าวันนี้ มีใบบัวบก ข้าวหมูกรอบกรอบ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมา แซ่บแซ่บพี่น้องมา แซ่บแซ่บ ผักกันจองกะมี่ กับบักเขือจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้องมา มันเส้น แซ่บ ใบบัวบก แซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ตำซั่วจ้ะตำข้าวปุ้นจ้าวันนี้ แซ่บจ้ะ ข้าวหมูกรอบกรอบ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นแซ่บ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  แซ่บคักแซ่บแน่ มีแคบหมูด้วยจ้ะมื้อนี้ มีใบบัวบก มีคนถามว่า บ่อยากอายบ่ออกกล้องเพิ่นว่า มีคนถามว่า บ่อยากอายบ่ออกกล้องเพิ่นว่า เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะเพิ่นว่า เส้น เส้น สวัสดีค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ตำซั่วจ้ะตำข้าวปุ้นจ้าวันนี้ ก็ ใบบัวบก แซ่บแซ่บพี่น้องมา เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะเพิ่นว่า สวัสดีค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ตำซั่วจ้ะตำข้าวปุ้นจ้าวันนี้ ก็ ใบบัวบก แซ่บแซ่บ ก็ ใบบัวบก มีคนถามว่า บ่อยากอายบ่ออกกล้องเพิ่นว่า มีคนถามว่า บ่อยากอายบ่ออกกล้องเพิ่นว่า <laughs> เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะเพิ่นว่า มีคนถามว่า บ่อยากอายบ่ออกกล้องเพิ่นว่า แซ่บแซ่บ ก็ ใบบัวบก แซ่บแซ่บพี่น้องมา มีคนถามว่า บ่อยากอายบ่ออกกล้องเพิ่นว่า ผักกันจองกะมี กับบักเขือจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม ผักกันจองกะมี่ กับบักเขือจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ผักกันจองกะมี่ กับบักเขือจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ